สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สุภูสุคนครับ สวัสดีตอนเช้ากับบรรยากาศเช็ครถ ก่อนทำงานครับผม กับจานผู้ชิดครับ อาจารย์ระบี อาจไปน้ำกินไปน้ำครับผม ของมักสั้น <laughs> ตัวปากปั๊บปั๊บแล้วอันนี้อาจารย์ระบียังไม่เศร้าอ่ะ ค่าขนาด
มันจะบายเขากินอยู่
<laughs> สีมันจะสีคือบักขามเปียกนั่นนะ
<laughs> นั่นมาท่วงเบิดเลยจระบี
นั่นครับผม
ท่วงที่หยังท่วงเบิดเลยจระบี
บรรยากาศเศร้าๆครับผมก่อนเริ่มงานก็เช็ครถเช็คลากันสักก่อน ก่อนลุยงานมือนี่ ครับ Hitachi 200ทาซีดครับผม คันเก่าคันเดิมครับผมกับน้องสมจิต จีดอีหลีพี่น้อง ตักดิน ใส่200เลยพี่น้องเอ้ยจากสีเหลือบ่เหลือดอก
เหลืออยู่
เหลือน้อย <laughs> เหลือน้อยหนึ่งบ่
เหลือแต่ค่าน้ำมัน
เหลือแต่ค่าน้ำมันบ่ แก้ปั๊มน้ำมันรวยบ่ เติมแต่ได้เที่ยได้ยินตกใจบ่ ป๊าดตัวคือเจ้าคือมันเติมหลายแท้มาติ
ไว้ยิ้มปุ้ยแล้ว โอเคปั๊มน้ำมันยิ้มปุ้ยเลย เติมเท่าไหร่เนาะ ถ้าทำไม่โค้งเติมไปเดิน200 ลิตรเนาะ
วันนี้เท่าไหร่มื้อนี้
หรือที่ว่าทำเก้าหรือ6,000เลย
เออ เต็มถังให้เราติ
ในมือเครื่อง บอกนี่มันหัวเลยนะหัว ทำบ่
ตัวครับพี่น้องใบเข่าแล้วครับ จานบุชิดใบเข่าแล้ว จานบี ของมักได้น่ะไม่ยังได้ใบทุเศร้า
ใบดูก็ใบน้องเมียพุ่นแล้ว
เว้ย
<laughs>
คักเถอะวะ
ใบทุเศร้าเนาะ
หาเว้า
ตื่นขึ้นมากับใบอันนี้ก่อนแล้วเนาะ
วันนั้นพอยักเทีย
เออ
อันนี้ใบนี่ดูกว่า
พ่อใส่เขาหนีลงไปเฮ็ดงานเลย พูดเราปีใหม่พูดเราบ่เนี่ย
เออ
ลงไปหาผู้ใหม่ตัวยาก เนาะ
อ๋อบ่ยากเลยนะประเพณีไทยหลายเนาะเอ้ยหยอก เขาสิมาเบิ่งคลิปเขาสิเห็นได้น่ะ
มันก็บ่ซ้อนดอก
เอ้ย อย่าว่า ยันแน่แต่รถไถครับผมดันได้เศร้าเลยพี่น้อง
งานดันเนาะ
พูดนะ โอ้ยสายดันเนาะ
อยู่ดันเนาะ
ตื่นขึ้นมาเนี่ยผมบ่ได้ดันนอนบ่หลับครับผมกินข้าวบ่แซ่บ
ดันอย่างเดียวเนาะ
เศร้าขึ้นมาต้องดันก่อนครับ
สายดันนะ ไม่ว่าเสือ
บ่ดันเนี่ย โอ้ยรู้สึกว่ากินข้าวบ่แซ่บพี่น้อง
คันชื่อแบบ ภาษา แบบเก่าๆเนี่ยก็ขุนดัน
ขุนดันบ่
ขุนดัน
ท่านขุนมาดันแม่นบ่
เออขุนดันเนาะ มึงหัวเราไปยังเหมือนท่านขุนข้างๆต้น ขุนช้าง
ท่านคุณ คือเก่าแล้วครับสายดันครับผมตะคอน
คุณดันเนาะ
ตะคอนตื่นเช้ากันมาดันอย่างเดียว
บ่เคยฟังผู้ใดละดันอย่างเดียว
สายดันเนาะ รถ
บ่แม่เสียเอฟไปแม่
ดำก็เตรียมพร้อมแล้วครับผมติดเครื่องถ่ายแล้วลูกสายหล่า สายหล่านี่
เสียเอฟเนาะ
กล้า500นี่ครับ มันครับหัดให้ไหมกำลังฝึกกำลังหัดกันครับ แลนในธงแลนอยู่ ให้น้าครับผมก็เลย กล้าปล่อย เป็นถนนใหญ่ก็ยังบ่เท่าไหร่ครับผมเขาก็ยังบ่นิ่งอยู่ แต่ว่าแลนน้ำ นี่ น้ำไห้น้ำน้านี่ก็พอแลนได้อยู่ครับ ฝึกกันไป เพราะน้องก็ต้องมีมือเริ่มครับผม ต้องมีมือนับหนึ่งไหม ว่านับหนึ่งกับผมมีนับสองนับสาม
โอ้ยนับ10ล้นเนาะข้ามไปนับ 10เลย
คือสมัย เขาเห็ดแหละครับผมไปฝึกหัดน้ำเพื่อนกัน สมัยตะกี้เพื่อนยังแพงรถแพงล้าเนาะ พอจะได้ขับจะได้เที่ยวนี่โอ้ยโมเมนต์เรื่องไง อาจจะได้บีนี่จนว่าลืมข้าวแล้วครับ จนขี้ขาดอัดละไปเพิ่นบ่อยขับจากเที่ยอะไร
เป็นปีพุ่นแล้ว เป็นปีพุ่นแล้วไม่เป็นออยเลอร์
แผนกอัดจระบีอะ
เออ
แผนกเติมน้ำมันแผนกเช็ครถ
เด็กออยเลอร์เนาะ เด็กออยเลอร์เนาะเฮ็ดตัวอย่าง หนึ่งเข่าล่างถ้วย อัดเจลบี
โทษเพิ่นสิให้บายรถได้ซุพี่น้องเอ้ยสมัยตะกี้
เพิ่นให้ย่างรถมาเก็บนี่ก็ดีใจหลายตะเกีย
นี่ล่ะกูได้จับแล้วมันวะ
เออได้จับแล้วย่างมาเก็บซื้อๆย่างมาจอดจังซี่ล่ะยามแลง ดีใจหลาย
ดีใจอะไร ดีใจคักมาติตะแก
ว้า ตัวจะได้จับเนาะ
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ให้จับมาติ ลูกพี่ก็บ่อยากหันให้อย่าลูกน้องมาญาติงาน <laughs> เรื่องของเรื่อง
ดองไว้หั่นล่ะ เป็นปีพุ่นเนาะ
อาจจะมันยังเก่งแท้มาติ มันเก่งแต่มันสิมาญาติงานกูมันบ่เออ
เป็นปีพุ่นเนาะจังจะจับรถเนาะ
พี่น้องเอ้ย เอาเรื่องตะกี้
โดนๆมื้อใดเราแห้งอีหลีเราจังให้จับ
แต่ว่าซุมื้อนี้เนี่ยก็ใครแน่ครับ คนเฮ็ดงานนี่เขาเจ้าบางคนเขาเจ้าก็เคยเฮ็ดเคยนั่นแหละเขาเจ้าก็เบื่อ ให้สายใหม่ขึ้นมา เติมเต็มครับอาชีพนี้ใหม่ครับผม น้อยรุ่นใหม่ซุมื้อนี้ก็น้อยนักน้อยหนาเด้สิสนใจเนาะ
บ่ค่อยเอาดอกเด็กน้อยซุมื้อนี่
ไม่ค่อยสนใจเด้เนาะ บ่เอาเลยมันแดดมันร้อน
โอ้ยเขาเฮ็ดงานออฟฟิศเนาะ เขาสิมาสนใจหยังสิ
เขากรุงเทพหาเฮ็ดงานโรงงานนะครับผมเฮ็ดงานแอร์พุ่น
ลงชลบุรีระยองกรุงเทพ
โอ้ คักเนี่ย
เขาบ่มาสนใจดอกงานซุมจังซี่ มันฮ้อน
มันร้อนเนาะ
ชีวิตเปื้อนฝุ่นเนาะ ดีแล้วว่าเอาฟ้าไทยออกให้มื้อวัน
<laughs> ตายแล้วเอาฟ้าไทยออกมานี่ไหม
ปิดไป ปิดแล้ว
บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ มีเมฆครับมีเมฆ
โอ้
มีเมฆมี ขี้ฟ้ามาบังแดดให้อยู่
มันคือแปลกๆวะ วันฝนที่ตกอีหลีติ
พายุเข้าเนาะ
บ่เมื่อวานนี่ มื้อวานนี่มื้อเช้าวานน่ะบ่ยายอิดว่าหมอกหนาคัก
เอาเมื่อคืนสงแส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 ได้ฝน
บ่หมอกหนาคักซั่น ทางพงน่ะ เดี๋ยวออกไป
ว่าผมมาตกไข่ใช่ขี้ดินนี่มันง่ายเนาะ วานนี่ไงง่องเลยเมื่อวานนี่ แล่นคันแล่นอยู่คันเดียวเอาอยู่ว่าซั่น
เลี้ยวนี่ก็ เลี้ยวนี่สิได้แยกย้ายเด้เนี่ย สิได้บินเดียวแบบวันเวอีกแล้วโอ้
งานชั่วโมงบ่
พูดแล้ว งานหลวงเพิ่นเข้าเลยเด้
เอาเขาแล้ว เราสิบ่ถมมันแล้วก็มันเหลือจังสิไป
ผมแล้วเลยนี่ล่ะแล้วแปลงเฮานี่
แปลงนั่นเด้
ฮะ
แปลงข้างนี่เด้ แล้วเบิดตัว
ก็สิให้มันแล้วเบิดตัว
เออบ่พออาทิตย์ดอก
ทิ่มกันไปใส่เนาะคันบ่แล้วอะ หาว่า
เอางานหลวงก็ รถดำก็สิบ่ได้นำเก่าหรือ
ฮะ
รถดำ
จากแล้วบ่รู้นำเพิ่น
รถดำสิไปมีเนาะ
เพิ่นบอกว่า ไปปันเจ้าของสิได้ไปหลายเจ้าของสิลงกรุงเทพอะ
เอ้า กรุงเทพข่อยก็บ่ยากเด้ล่ะ กูไปเรียนงานข่อยรอบเดียวได้เดือนเดียวได้ข่อยกลับมา งานข่อยบ่ยากเด้ โทรไปบอกเจ๊ก็ได้แล้วเจ๊เจ๊เอาไว้ก่อนเด้อของจะฟ้าวเด้อตอนนี้ แล่นดินแล่นหินแล่นทรายอยู่
เออกินหินกินทรายอยู่
เออก็ว่าไปตัวเนาะให้เพิ่นเก็บไปถ่าตัว
อยากได้แต่วะเดี๋ยวเนี้
แม่นบ่ซั่น เออไปให้บอกแล้วเนี่ยคือบ่บอกแล้วโอ้
บ่เราสิแล้วนี่เราสิได้เอาเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่ไปเช็คระบบใหม่
เออก็บอกเราเช็คแต่น้ำ เฮ็ดงาน หลวงมันพลาดบ่ได้เด้
โอ้ย บ่มีแต่นี่ลำบากไว้รถ
ส่งซิกให้กันแหน่ว่ากันเที่ยกับเผื่อเนาะ
เสีย นี่เลย
บ่เลี้ยงกันข่อยนี่บ่ยากเด้ แต่บ่ดังบ่ดังข่อยเบิ่งอยู่เด้ข่อยฮ้อนข่อยอยากออก อ่ะลูกซ้ายบ่แม่นเด้ดังในแอร์พุ่นน่ะ
ขนาดวางดินลังเทียเนี่ยวางเบาๆนี่ก็บ่จอดเด้
เออ
คันโยนตึมเนี่ยเพิ่นว่าเฮาโยนแฮงอีก
มันสิซนรถกูติ
บ่มันเป็นหยังแล้วแม่ครัว
เออ
รถเจ้าพุ่นน่ะที่มุนน่ะ
งานเทียมก็คือว่าแหละ
มันบ่ได้ยินเนาะ
นั่งในแอร์สบายเกิน
มันบ่ได้ยินเสียงวางดินน่ะนะ บางเที่ยก็ต้องวางแฮงๆให้มันจอด มันวางคอยมันบ่จอดเนาะ
ไม่จอดแล้ว พี่น้อง
มื้อนั้น ไฟมาต่ำผู้กี่แม่โคเนาะ
เอ๊ะป่ะ
เออดีตอนมันต่ำเสาถึงอ่ะ <laughs> นี่ต้องต่ำเสาถึงอ่ะก็มันต่ำกระบาดก็มันต่ำฝาท้ายนี่จังได๋ก็ โกงอ่ะ วางดินแล้วยังบ่จอดอยู่เว้ย
ถอยเพื่อนเนาะ ไม่รุ่น
บ่ได้วางแฮงอ่ะนะวางเบาๆนะแกบ่ได้ยิน
งานบ่รู้เรื่องกับทีมใส่มันรถบึ้มรถ
กระทิมแล้ว หลังเทียสงถอยแห้งๆเร็วๆเนี่ยทิมเลย ให้มันรู้ตัวนะ
เออทีมบึ้มมันก็สิเหยียบเบรกจักนะ
<laughs>
ทีมควายเฮาใหญ่ๆให้ก็ส่งบ่ฮอดนะ
เออ
โอ้ท่านนี่ฮอดปานใดวะ
เอาข้างนี้มันมีบ่อย อันนี้มันอัดบ่เข้า นี่แน่
บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง เอาโยกเข้าไปโยกเข้าไป
มาเด้อผู้ใดโยกซอยก็ได้
นึกว่าเจ๊ทั้งนี้โยกให้
<laughs>
<laughs> มาคักเด้มากันโยกให้เขาอ่ะ
โอ้ยเราเดี๋ยวนี้
เขาโยกให้ว่าเท่าใดเด้ เห็นบ่
สายจกอยู่แล้วเนาะ ผู้ชายสายจก
ยกสมอง
จกครับผู้ใดแหวกให้จกกันมาเด้อ เดี๋ยวได้ซุ่มมอง
แต่ว่าต้องพิจารณาก็ได้ก็จะไม่จกล้างเลยเด้อ <laughs> ล้างไม้ล้างมือพี่น้องอย่าคิดไกลครับผม
ล้างรถล้างล้าให้แน่
ไม่ล้างมือล้างรถล้างลา ทำความสะอาดเช็คเรียบร้อยกะลุยงานต่อกันพี่น้อง
เรียบร้อยครับมื้อนี้
อาจจะเริ่มตอนเช้านี่แหละท่านจะกินข้าวง่ายด้วยนี่ คนส่งข้าวส่งน้ำมาท่านได้มา แล่นได้จาก10เที่ยวก็เช้ากินข้าวหรอกพี่น้อง ก่อนไง แล่นกันอยู่2คันครับผม มือดำ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้สำนี้ก่อนครับผมเช็ครถเช็คลายังมือเช้า ได้มากกะ กดไลค์ใช่กดแชร์น้ำนี่ครับเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดซับตะไคร้ กดติดตาม กดกระดิ่ง
บอก
ได้เห็นคลิปใหม่ๆ
ผู้เฒ่าอย่าไป ดึงตะไคร้มาสับเล่นเด้อ
แล้วคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพอคลิปมาครับผมสวัสดีครับ